สำหรับใครที่หัวร้อนอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำมาดับร้อนกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเพชรฟ้าราคาพิเศษ เปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า 5 ปี และมีผู้ติดตามเยอะแยะมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับผมตอง thorpido นะครับ คลิปนี้นะครับก็ จะมา เรียกว่าพาเพื่อนๆเนี่ยไปชม assassin นะครับสาย Flee จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ fix แต่เฉพาะ assassin นะครับจริงๆใครก็เล่นสาย Flee ได้นะครับแค่คุณไป ออฟ AGI ให้เยอะๆนะครับ AGI เนี่ยคุณก็จะได้ทั้ง Attack Speed แล้วก็ค่า Flee คือค่าหลบหลีกนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้ คลิปนี้เนี่ยเขาก็จะมาให้ดูว่าเนี่ย เจอสุลต่านเลยนะฮะสายนกนะฮะแต่ DEX เขาแค่147เท่านั้นเองนะฮะ INT 5,000น่ะ ซึ่งโหดมากนะครับคนนี้นะฮะ ก็ถ้าผมโดนคงแป๊บเดียวคงนอนเหมือนกันนะฮะตัวนี้นะฮะแรงมากนะครับ เขาจะ รีวิวให้ดูนะครับว่า สมมุติถ้าเจอเนี่ยระดับนี้นะฮะ จะเป็นยังไงนะครับนี่เดี๋ยวเขาจะโชว์ให้ดูว่า ยิงโดนหรือไม่โดนนะครับ เนี่ยคือคนอื่นอะโดนยิงตายหมดแล้วนะฮะ นี่เห็นไหมฮะปุ๊บ ยิงไม่โดนครับผม ยิงปุ๊บติดคิดถึงทันทีนะครับคิดถึงอย่างเดียวคิดถึงเธอฉันคิดถึงไม่ใช่คิดถึงนั้นนะครับผม <laughs> อันนี้มิสแปลว่าไม่โดนนะฮะนี่ฮะ ไม่โดนครับผมนี่ช็อตนี้ไม่โดนนะฮะ โดนไนล่ามโซ่มุดนี้ นี่ครับผม นี่คือความพลิ้วของ สาย Flee นะครับคือ damage เนี่ยอาจจะหายไปนะครับ แต่ว่า ได้ในความพลิ้วมาแทนนะฮะพลิ้วไหวจริงๆนะครับนี่โอ้หาไม่เจอนี่หาเจอก็ วิ่งไล่กันอีกฮะโดนรถ AGI แล้วนะฮะ ยังไงโดนไหมปุ๊บมิดอยู่ปุ๊บมิดอยู่ปุ๊บปุ๊บมิดอยู่โอ้โหยิงยังไม่โดนยังไม่โดนอีกยังไม่โดนโอ้โห จะโดนไหมเนี่ยวันนี้จะตายไหมเนี่ย precision shot มาแล้วปั๊บนั่นโดนทีเดียวนอนเลย <laughs> คืออย่าให้โดนแล้วกันนะครับถ้าโดนก็ จุกเหมือนกันนะอันนี้แต่นี่มันคนละ tier เนาะมันคงจะพูดกันยาก เดี๋ยว เขาจะพาไปชมกรณีที่ tier เดียวกันมากดีกว่านะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นคู่ต่อสู้ที่เป็นสาย DEX บ้าง อันนี้เนี่ยสาย DEX เนี่ยคือ DEX พันกว่าเลยนะ1,300เลยนะฮะ น่าจะยิงโดนหรือเปล่านะฮะ เขาก็ไปพิสูจน์ให้ดูแบบหน้างานเลยนะฮะลงพื้นที่แบบท่านชัชชาติกันเลยทีเดียวนะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับผม ตรงนี้เนี่ยผมว่าตรงนี้ชัดครับเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเนี่ย snipe เนี่ยกด buff precision shot แล้วก็ยิงเขาแล้วนะฮะแต่เห็นว่าจะมี miss อยู่เห็นไหมฮะก็คือโดนมากขึ้น แต่ว่าก็มีช็อตที่ไม่โดนเช่นเดียวกันนะฮะเนี่ยยังมี miss ให้เห็นอยู่นะครับ ก็คือยังหลบได้แต่ว่า โอกาสหลบมันก็จะ น้อยลงไปนั่นเองนะฮะ แล้วต่อไปเนี่ยเขาก็จะ test ให้ดูนะครับ test กับ snipe int นะครับอันนี้ int 1000 นะครับตอนนั้นเองแต่ว่าใส่ประดับ PVP กับ Talis PVP นะฮะ เดี๋ยวเขาจะโชว์ให้ดูนะครับว่า โดนยิงแล้วอะไรมันเป็นยังไงนะครับผม ของในข้ามไปดีกว่าก็ธรรมดาไม่มีอะไรนะฮะ นี่ครับผม ปึ๊บ เอาละ buff เรียบร้อยแล้ว ปึ๊บไม่โดนนะฮะ ไม่โดนนะครับนี่มีโดนบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแต่ก็ โอ้โหซอยนานมากกว่าจะตายนะฮะ นี่คือ precision shot แล้ว หมด precision shot แล้ว ก็ยังไม่ตายนะครับผม เรียกได้ว่าพลิ้วจริงๆสำหรับสายนี้นะครับแต่ก็ไม่ถึงกับว่า ไม่โดน 100% เลยนะ แต่คือถ้า 1-1 กันนะยังไงชนะอยู่แล้วอย่างนี้เพราะว่าเนี่ยมันโอ้โหมันกว่าจะยิงโดนเนี่ยมันโดนซัดไปแทบตายแล้วมันดูดเลือดไม่ขึ้นด้วยนะฮะ เรียกได้ว่า ถ้า tier เดียวกันนะ snipe นกยิงว่าวเยอะมากแล้วก็ มีโอกาสชนะสูงมากเลยนะครับ ใครเล่น snipe นกเนี่ยก็ ดูไว้นะอาจจะเจอสายนี้นะฮะอนาคตนะครับผม ต่อไปก็เขาพูดถึงประเด็นที่ว่ามีคนเนี่ยไปบอกเขาเนี่ยว่า ถ้าสมมุติว่า Final Crit เยอะๆแล้วนะฮะยังไงก็ตีโดนนะครับซึ่งจริงๆ ค่า crit กับค่าฮิต โอกาสในการตีโดนเนี่ย มันเป็นคนละค่ากันนี่อันนี้เขาก็มีการ test ให้ดูเนี่ยว่าตัวละครเนี่ยตัวนี้นะฮะที่มาตีเขาเนี่ยก็คือ crit ถึง 120% เลยนะครับ เนี่ยซึ่งตีว่าวรัวๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างเคลียร์ตรงนี้เห็นภาพชัดเจนนะครับว่า Final Crit ไม่เกี่ยวกับการตีโดนหรือไม่โดนนะครับ มันเป็นการคำนวณคนละค่ากันเลยนะครับผม เราทีนี้มาดูของสวมใส่ของเขากันบ้างดีกว่านะครับ ก็จริงๆเนี่ยของธรรมดามากเลยนะครับ มีดก็ขาวนะครับแล้วก็ใส่ประดับ PVP 90 กับทาริสนะครับ แล้วก็อันนี้ใช้เป็นประดับ AGI ฟ้านั่นเองนะครับก็อย่างที่ผมบอกคือ แค่เน้นค่า AGI เนี่ยก็จะได้ค่า flee เยอะมาแล้วนะครับ จะไม่ต้องถึงขั้นแบบไป re-op เป็นแบบว่า flee ที่เมืองโมล็อกหรืออะไรอย่างงี้นะจะไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็หลบผิวแล้วนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเขาใส่เซตนี้นะออฟ AGI อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ ก็ มีค่า flee เนี่ยอยู่เนี่ยเขายังออฟไม่สุดเลยนะเนี่ยออฟพรธรรมดาเลยนะฮะ ผมว่าเขาทำใหม่เลยมั้งเนี่ยแล้วก็ใส่เงือกเอานะฮะ ค่า Flee ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 113% นะครับ ก็คือเนี่ยเห็นพิ้วๆอย่างเงี้ยคือ 100% up แหละนะครับ AGI เนี่ยก็ มีแค่ประมาณพันกว่าๆเท่านั้นเองนะฮะ แต่นี้เขาเป็น assassin นะเขาก็จะมีพวกพิษพวก pen อะไรเนี่ยผสมกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ Battle Achievement อันนี้ก็น่าสนใจนะครับเขาก็ใส่เป็นค่า Flee เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ AGI นะครับ กับวิทนั่นเองนะฮะ โอเคคลิปนี้ก็ รีวิวให้เพื่อนๆดูกันประมาณนี้นะครับว่า มันมีอีกรูปแบบการเล่นหนึ่งนะฮะ ซึ่งจริงๆอันนี้นะ สวิตช์ไปมองได้เลยนะ เปลี่ยนของไม่เยอะนะครับแค่ทำเงาใหม่แค่อาวุธใหม่แค่นั้นเองนะฮะเพราะว่ามันมี AGI อยู่แล้วไงนะครับแล้วมองเนี่ยมันใช้ AGI เยอะด้วย อันนี้ก็ น่าติดตามชมเหมือนกันนะฮะว่า อนาคตเราจะได้เห็นมองสาย AGI ที่เป็น meta หรือเปล่านะฮะเพราะว่าสไนนกที่ว่าแน่นี่ก็ อย่างที่บอกคือโอ้โหยิงแทบจะไม่โดนเลยนะครับโอ้โหผิวรัวๆเลยนะฮะ miss ขึ้นรัวๆเลยนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ ฝาก แนวทางการเล่นแบบว่า เป็น Ass สาย Flee นะครับซึ่งงบน้อยก็ทำได้นะครับแต่จะต้อง re-op นิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ ไม่ได้ op AGI ไว้นะฮะแต่ไม่เยอะครับ ก็ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะแก้ทางนะครับ แก้ทางสไนนกหรือ อาชีพที่แบบว่าฮิตน้อยๆนะผมว่า สายคีเองก็ ถ้าไม่ใช่แบบว่าสไนเจาะหรือสไนที่เป็นอัพออฟเด็กล้วนอะไรอย่างเงี้ยผมว่า ก็ยังพิ้วอยู่นะฮะอย่างเมื่อกี้เขา test กับตัว assassin เนี่ย assassin ของส่วนมากก็จะออฟเซนกันใช่ไหมฮะประดับก็ออฟธาตุพิษไปนะครับซึ่ง dex มันไม่มีอยู่แล้วนะครับก็ชิลๆเลยนะครับไม่โดนตีนะครับแต่ว่า skill มันหลบไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผม เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ